เดี๋ยวเราคนครีมให้เข้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการทำครีมสมุนไพรสดมาร์กหน้านะคะบำรุงผิวหน้าให้ขาวใสด้วยใบย่านางสดค่ะ สูตรครีมสมุนไพรสดก็จะมีน้ำใบย่านางนะคะ เจลว่านหางจระเข้แล้วก็ผงธนาคาค่ะ ใบย่านางนะคะมีวิตามิน A มากเป็นพิเศษ แล้วก็มีวิตามิน C แล้วก็มีวิตามินต่างๆ ที่ช่วยขจัดริ้วรอยหมองคล้ำทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มได้อย่างไม่น่าเชื่อหลังจากที่มาร์กหน้าแล้วนะคะ จะรู้สึกผิวหน้าอ่อนนุ่มชุ่มชื้น ผิวรู้สึกเกลี้ยงเกลาสดชื่นขึ้นค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ผงธนาคารนะคะ นี่ค่ะ ผงธนาคารนะคะช่วยแก้ความมันป้องกันริ้วรอย ช่วยผลัดเซลล์ผิวลดการเกิดสิวฝ้ากระที่มีจะค่อยๆจางลงค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำครีมกันเลยค่ะ ใบย่านางสดนะคะ ไปล้างแล้วก็นำมาคั้นหรือว่าปั่นคั้นออกจากน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรามาทำครีมกันเลยค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ผงธนาคารนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราคนครีมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมพอกหน้าจากสมุนไพรนะคะ จากน้ำใบย่านางค่ะ ที่มีวิตามิน A มากเป็นพิเศษ แล้วก็ยังมีวิตามิน C ที่ช่วยขจัดริ้วรอยหมองคล้ำทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มขึ้นนะคะ และยังมีเจลว่านหางจระเข้นะคะ ที่เพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ผงธนาคารลดความมันลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้ให้มาร์คทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที ปล่อยให้ตัว สมุนไพรแทรกซึมเข้าไปในรูขุมขนใต้ผิวหน้าของเรานะคะ เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้มาร์กสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวค่ะ เดี๋ยวเราไปมาร์กกันเลยนะคะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสเนียนนุ่มขึ้นริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้าสิวฝ้ากระ จุดด่างดำจะค่อยๆจางลงค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ